โดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณนะคะยังอยู่ในวัยที่ร่างกายมีฮอร์โมนยังสร้างฮอร์โมนเองได้ ผลข้างเคียงของมันก็คือจะไปกระตุ้นทำให้เกิดเนื้อร้ายหรือเกิดมะเร็งได้ เช่นทำให้เกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งมดลูก เนื้องอกในรังไข่ เนื้องอกมดลูกเป็นต้นค่ะ
One, two, three, come on!
หน้าอกเล็กอยากใหญ่แต่ไม่อยากผ่าตัด กินยาคุมช่วยได้ไหม หรือซื้อฮอร์โมนมากินดีคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ อกหักเรื่องเล็ก อกเล็กเรื่องใหญ่ ปัญหาหน้าอกเล็ก อกไข่ดาว หันหน้านึกว่าหันหลังเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญเลยนะคะสำหรับสาวๆ แล้วก็มีคำถาม inbox เข้ามาปรึกษานะคะ แม่จ๋าคะหน้าอกหนูเล็กมากเลยค่ะ หนูอยากหน้าอกใหญ่กว่านี้ แต่ไม่อยากผ่าตัดค่ะ กลัวการผ่าตัด หนูกินยาคุมมันจะช่วยให้หน้าอกใหญ่ขึ้นได้ไหมคะ หรือว่าซื้อฮอร์โมนมากินเลยดีคะ take ฮอร์โมนไปเลยดีไหมคะ จะได้เพิ่มขนาดหน้าอกค่ะ หน้าอกของเรานะคะ มีองค์ประกอบสำคัญนะคะ นั่นก็คือไขมันค่ะ แล้วก็มีกล้ามเนื้ออยู่บ้างนิดหน่อยอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันค่ะ และเนื่องด้วยองค์ประกอบสำคัญของหน้าอกมันคือไขมัน เราจะสังเกตว่าผู้หญิงที่มีรูปร่างอ้วน อวบอัน มีไขมันมากเนี่ย ก็จะมีหน้าอกที่ใหญ่กว่าสาวๆที่ค่อนข้างจะผอมแห้ง เนื่องจากมีปริมาณไขมันน้อยค่ะ แล้วก็จะสังเกตว่าพอเราอ้วนขึ้นเนี่ย หน้าอกเราก็จะใหญ่ขึ้นด้วย เสื้อชั้นในเราก็จะต้องเปลี่ยนไซส์ และตรงกันข้ามเมื่อเราผอมลงเนี่ย หน้าอกมันก็จะเล็กลง เราก็ต้องเปลี่ยนไซส์ขนาดเสื้อชั้นในให้เล็กลงด้วย เพราะองค์ประกอบสำคัญของหน้าอกคือไขมัน อยากหน้าอกใหญ่โดยไม่ต้องผ่าตัด กินยาคุมช่วยได้ไหม หรือว่ากินฮอร์โมนเลยดี จุดประสงค์ของยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ เขาทำมาเพื่อในการคุมกำเนิดค่ะ แต่หลายๆคนนะคะ อาจจะพบว่ากินยาคุมแล้วเนี่ย รู้สึกว่าหน้าอกมันเต่งตึงขึ้น มันใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มสาวสอง มักจะกินยาคุม เพราะกินแล้วรู้สึกว่าหน้าอกมันใหญ่ขึ้น มันมีหน้าอกมากขึ้น อันนี้นะคะ มันเนื่องจากในยาคุมนะคะ มันก็มีฮอร์โมนเป็นส่วนประกอบด้วย กินยาคุมแล้วบางคนอาจจะพบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้น สะโพกใหญ่ขึ้น บางคนก็บ่นว่าอ้วนขึ้น รวมไปถึงหน้าอกดูใหญ่ขึ้นด้วย อันนี้นะคะมันเป็นผลข้างเคียงค่ะ เขาเรียกว่าเกิดภาวะบวมน้ำ ซึ่งภาวะบวมน้ำนี้นะคะ มันจะไม่ได้เกิดอยู่ถาวรค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณหยุดกินยาคุม ร่างกายไม่ได้รับฮอร์โมนจากยาคุมแล้วนะคะ ภาวะบวมน้ำนี้มันก็จะหายไป ขนาดของหน้าอกที่เคยบวม สะโพกที่เคยใหญ่ขึ้น มันก็จะกลับไปสู่ภาวะปกติค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่กินยาคุมแล้วจะเกิดภาวะบวมน้ำทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนเดิมของแต่ละคนด้วย ถ้าหากว่าต้นทุนเดิมเนี่ยคุณมีหน้าอกอยู่บ้างแล้ว มีปริมาณไขมันในร่างกายมากกว่านะคะ พอถูกกระตุ้นด้วยฮอร์โมนนะคะ มันก็จะทำให้หน้าอกนั้นขยายใหญ่ขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าต้นทุนมีมาไม่เยอะ เป็นคนผอมมากๆอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะกินยาคุมได้รับฮอร์โมนจากยาคุม บางคนเต้านมก็อาจจะไม่เปลี่ยนแปลง หลายๆคนกินยาคุมไม่ได้เกิดภาวะบวมน้ำค่ะ แล้วถ้าใช้วิธีกินฮอร์โมนเลยดีไหม take ฮอร์โมนเลยดีไหม ฮอร์โมนที่ผลิตมาใช้ก็คือเป็นฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ จะใช้ในผู้ที่ขาดฮอร์โมนพร่องฮอร์โมน ส่วนใหญ่ก็คือใช้ในผู้ที่เจ็บป่วยนะคะ ร่างกายไม่สามารถผลิตฮอร์โมนได้ เช่น คนที่ถูกตัดรังไข่ออกไป มีปัญหาเกี่ยวกับรังไข่นะคะ รังไข่ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนได้ หรือคุณผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองวัยหมดประจำเดือน รังไข่หยุดทำงาน ไม่สร้างฮอร์โมนนะคะ ถ้าหากว่ามีผลกระทบจากการขาดฮอร์โมนมาก ก็จะรักษาด้วยการใช้ฮอร์โมน ซึ่งการใช้ฮอร์โมนเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอันตรายนะคะ ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ โดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณนะคะยังอยู่ในวัยที่ร่างกายมีฮอร์โมน ยังสร้างฮอร์โมนเองได้ ยังเป็นวัยรุ่น ยังเป็นวัยเจริญพันธุ์ที่ร่างกายสามารถสร้างฮอร์โมนเองได้นะคะ การรับฮอร์โมนเพิ่มเข้าไปจะทำให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนมากกว่าปกติ ฮอร์โมนที่สูงผิดปกตินี้นะคะ ผลข้างเคียงของมันก็คือจะไปกระตุ้นทำให้เกิดเนื้อร้ายหรือเกิดมะเร็งได้ เช่นทำให้เกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งมดลูก เนื้องอกในรังไข่ เนื้องอกมดลูกเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้ฮอร์โมนนะคะ เพื่อกระตุ้นเต้านมอันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ เป็นอันตรายด้วย ไม่คุ้มกันเลยค่ะ แล้วอย่างนั้นเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกไหมนะคะ ที่จะช่วยให้หน้าอกดูใหญ่เต่งตึงขึ้นได้นะคะ มันก็มีอีกหนึ่งวิธีเป็นวิธีธรรมชาติซึ่งปลอดภัยด้วยนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเฉพาะจุดนะคะ มันก็จะมีท่าที่ใช้ในการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะคะ มันก็จะมีท่านะคะที่ช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกเนี่ยแข็งแรงขึ้น นอกจากจะทำให้หน้าอกเต่งตึงสวยงามแล้วเนี่ยยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงด้วย แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ถ้าหน้าอกหนูเล็กมากๆเนี่ย เวลาหนูมีลูก หนูจะให้นมลูกได้ไหม ลูกจะมีนมกินเพียงพอหรือเปล่านะคะ บอกเลยนะคะว่าหน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่ไม่ได้มีผลนะคะ ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ไม่ได้มีผลต่อการผลิตน้ำนมค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะหน้าอกเล็กเป็นคนอกเล็กนะคะ ถ้าหากว่าหลังคลอดบุตรเนี่ย คุณเริ่ม breastfeeding ได้ถูกวิธี ดูดต่อเนื่อง ดูดเร็วนะคะ ดูดไวนะคะ รับรองเลยค่ะ ถึงเต้านมจะเล็กแค่ไหนก็สามารถผลิตน้ำนมได้เพียงพอต่อการเลี้ยงบุตร และตรงกันข้ามถึงแม้ว่าคุณจะมีหน้าอกใหญ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเริ่ม breastfeeding ไม่ถูกวิธีหลังคลอด ถึงเต้านมจะใหญ่แค่ไหน ก็อาจจะไม่สามารถผลิตน้ำนมได้เพียงพอ หรืออาจจะไม่ผลิตน้ำนมเลยก็ได้ ถ้าหากว่าเริ่ม breastfeeding ผิดวิธีค่ะ แต่ถ้าถามนะคะ ส่วนตัวของแม่จ๋านะคะ คิดว่าหน้าอกเล็กเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเสมอไปนะคะ การที่หน้าอกเล็กเนี่ย มันจะหย่อนคล้อยช้ากว่าคนที่มีหน้าอกใหญ่ เมื่ออายุมากขึ้น หลังคลอด หลังให้นมบุตรนะคะ จะสังเกตว่าผู้ที่มีหน้าอกใหญ่อยู่แล้วเนี่ย หน้าอกจะหย่อนคล้อยค่อนข้างมาก แล้วก็เร็วกว่าคนที่มีหน้าอกเล็กค่ะ และสาวๆหลายๆคนนะคะ ก็มักจะคิดไปเองนะคะว่าผู้ชายเนี่ยชอบผู้หญิงมีหน้าอก ชอบผู้หญิงมีหน้าอกใหญ่ เซ็กซี่ มีเซ็กด้วยแล้วรู้สึกมีความสุข ถ้าหากว่าคุณไปค้นหาข้อมูลนะคะ ผู้ชายหลายๆคนนะคะ แสดงความคิดเห็นคล้ายๆกัน แล้วก็ตรงไปในทางเดียวกันค่ะว่าหน้าอกไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการมีเพศสัมพันธ์ หรือการที่จะทำให้เขารักคุณค่ะ มันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกหลายอย่างค่ะ ที่ทำให้การมีเพศสัมพันธ์นั้นมีความสุข ชีวิตครอบครัว ชีวิตความสัมพันธ์นั้นมีความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของหน้าอกค่ะ อยากจะบอกสาวๆทุกคนนะคะว่า ผู้หญิงทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใครค่ะ จะอกเล็กอกใหญ่ก็สามารถสวยในแบบของตัวเองได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เวลาเดินผ่านถ้าเห็นใครหน้าอกใหญ่ๆ เราก็ต้องเหลียวมองอยู่แล้วค่ะ มันเป็นเรื่องปกติ หากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox เข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ